สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้เราทำ pick a card นะคะ ในหัวข้อชีวิตเรา 30 วันนับจากวันนี้เป็นต้นไป ชีวิตของเราในเรื่องการงานการเงินความรักจะเป็นเช่นไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ หลับตานะคะแล้วก็ทำจิตให้นิ่งนะคะ อธิษฐานในใจนะคะ หรือจะพูดออกมาเลยก็ได้นะคะ ว่าข้าพเจ้า อยากขอให้ไพ่นะคะ สื่อกับข้าพเจ้านะคะว่า 30 วันข้างหน้า ชีวิตของข้าพเจ้าในเรื่องการงานการเงินความรักจะออกมาในทิศทางแบบไหนนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกตามความจริงด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ค่อยลืมตานะคะแล้วก็เลือกไพ่ตามกองหินข้างล่างเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเลือกไพ่ที่มันสะดุดตาเรามากที่สุดนะคะ เลือกแค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ช่วง 30 วันหลังจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของคุณจะมีเกณฑ์ได้พบรัก หรือหากคุณมีความรักอยู่แล้ว คนรักของคุณจะให้ความรักความซื่อสัตย์ความเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี ทางด้านการงานเพื่อนร่วมงานของคุณมีความช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณจะไปขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำอะไรก็ตาม เขายินดีที่จะช่วยคุณอย่างเต็มที่ ด้านสังคมนะคะ คุณจะเป็นที่รักของคนรอบข้างเป็นอย่างมาก ตอนช่วงนี้คุณจะ popular เลยนะคะ บอกได้เลยว่าใครก็ตามจะเข้ามาตีสนิทหรืออยากคุยด้วยหรืออยากชวนไปนั่นไปนี่ตลอดเวลานะคะ ทางด้านการเงินนะคะ คุณจะได้เงินมา จากความเสน่หา ความเมตตาของคนรอบข้างได้ สรุปนะคะ ชีวิตช่วงนี้ของคุณนะคะ จะมีข่าวดี มีความสดใส มีความชื่นบาน ชื่นมื่น ชีวิตจะพบกับความสุขนะคะ อาชีพใน 30 วันนี้นะคะ ที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุดนะคะ จะเป็นอาชีพเกี่ยวกับศิลปะบันเทิง ค้าขาย อาชีพเกี่ยวกับการแสดง งานอีเวนต์ได้หมดเลยนะคะ ช่วงนี้คุณจะ popular มาก ยังไงก็ตามนะคะ ขอให้ 30 วันหลังจากวันนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ไพ่กองที่2กันเลยนะคะ คุณเปิดได้ไพ่เดอะซันในช่วง 30 วันหลังจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะได้พบกับความรุ่งโรจน์ในชีวิตในทุกๆด้านเลยนะคะ แถมดวงคุณจะดีมีคนอุปถัมภ์นะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณเจอคนที่คุณรักนะคะ คุณจะเจอคนที่ถูกใจถูกสเปคคุณเป็นอย่างมาก อาจถึงขั้นได้แต่งงานกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ระวังไว้นิดนึงนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีอีโก้ มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเช่นกันนะคะ ก็ให้ระวังไว้นิดนึงเนาะ ถ้าเกิดกลัวคนหมั่นไส้อะไรแบบนี้นะคะ ทางด้านการงานนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จในทุกๆด้านงานอาชีพ คุณจะมีชื่อเสียงนะคะ และเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานและคนในองค์กรนะคะ อาจถึงขั้นได้รับเลือกให้เป็นผู้นำในองค์กรกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าช่วงที่ผ่านมาคุณมีอุปสรรคในเรื่องการงาน นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 วันข้างหน้านะคะ บอกได้เลยอุปสรรคทั้งอย่างทุกอย่างในที่ทำงานนะคะ หมดไปแน่นอน สำหรับสังคมนะคะ สังคมในช่วงนี้ของคุณนะคะ คุณจะได้รับการยกย่องจากสังคมเป็นพิเศษ จะได้รับ การตอบรับที่เป็นอย่างดีนะคะ สังคมให้ความช่วยเหลือหรือว่าเต็มใจที่จะสนับสนุนคุณมากนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะคนรอบข้างใครก็ตามจะผลักดันคุณนะคะ คุณจะรุ่งโรจน์มาก ทางด้านการเงินถ้าเกิดคุณลงทุนในช่วงนี้ 30 วันนี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภได้เงินที่ตัวเองหวังไว้แน่นอนนะคะ สรุปนะคะ คุณก็จะมีชัยไปในทุกๆด้านเลยนะคะ มีความสดใสเหมือนเด็กเลย เพราะว่าในรูปนี้จะเห็นได้ว่า The Sun เนี่ยจะมีรูปเด็ก เผยความสดใสขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยจะพบกับความสดชื่นสดใสนะคะ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ โด่งดังไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้นได้นะคะ การงานการเงินความรักดีมากนะคะ คนรักเนี่ยถึงขั้นได้แต่งงานกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าช่วงนี้เนาะ แล้วก็ถ้าสุขภาพมีปัญหาอะไรก็ตามอยู่นะคะ หลังจากวันนี้ไปจนถึง 30 วันข้างหน้า สุขภาพคุณจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดัง อาชีพที่เหมาะสมกับคุณนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นทุกอาชีพเลยนะคะ ทำในช่วง 30 วันนี้ทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่เดอะซันนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาต่อกันที่ไพ่กองที่ 3 กันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณเปิดได้ไพ่ Five of Pentacles นะคะ หรือว่า 5 เหรียญเนาะ ในช่วงนี้นะคะ ชีวิตของคุณหลังจากวันนี้ไปจนถึง 30 วันเนาะ อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินนิดนึงนะคะ มีรายรับรายจ่ายที่มันไม่ค่อยลงตัวกันสักนิดนึง อาจจะได้รายรับมาน้อยกว่ารายจ่ายสักนิดนึงนะคะ มีการติดขัดหรือขัดสนทางด้านการเงินแน่นอนเนาะ เงินขาดมือเป็นไปได้นะคะ ต้องให้ระวังนิดนึงนะคะ ทางด้านความรักเนี่ยก็ต้องมองไปได้ว่า คนที่มีความรักอยู่นะคะ อาจจะถูกทอดทิ้งนะคะทอดทิ้งในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าจะเลิกลากันหรืออะไรนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่า แฟนของคุณเนี่ยค่ะไม่ค่อยให้ความรัก ไม่ค่อย ให้ ความดูแลเป็นอย่างดีสักเท่าไหร่นะเหมือนที่เคยนะคะ อาจจะต่างคนต่างอยู่กันได้ไหมช่วงนี้ไม่ลงรอยกันได้ไหมได้นะคะ มีความรู้สึกห่างเหินกันได้ไหมได้นะคะ แต่ก็ ไม่ถึงขนาดเลิกกันก็แล้วกันเนาะอาจจะต้อง ไม่ลงรอยกันสักนิดนึงนะคะ ต้องมีการง้องอนกันสักนิดนึงเกิดขึ้นนะคะสำหรับด้านการเงินนะคะ ก็จะต้องบอกว่าไพ่ใบนี้มันเป็นในเรื่องของการเงินโดยตรงเนาะก็ การเงินของคุณนะคะจะพบกับ ความขาดแคลนสักนิดนึงนะคะ ก็อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งทำอะไรกันเด็ดขาดนะคะ ช่วงนี้ก็ให้หมุนเงินไปสักนิดนึงนะคะ อะไรที่มันระงับได้ หยุดการใช้จ่ายเบรกได้เบรกไปก่อนเนาะ เพราะว่าเงินเราน่าจะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าเป็นไปได้ว่าจะมีคนมาเบียดเบียนคุณในเรื่องการเงินได้นะคะ โดยที่คุณไม่เต็มใจได้ ช่วงนี้เลยนะคะ ทางด้านการงานเนี่ย คุณจะพบกับอุปสรรค ความ ลำบากเพียงลำพังสักนิดนึงนะคะ เพื่อนร่วมงานน่ะจะมีอะไรไปปรึกษาก็ยังไม่ค่อยให้ความปรึกษา ไม่ได้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเราที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ งานก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เหนื่อยอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียวเป็นไปได้นะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนให้ความ ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือในด้านการงาน ถ้ามองอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ ให้ระวังนิดนึงเนาะ แล้วก็ทางด้านสังคมนะคะ อาจจะถูกละเลยจากสังคมได้ คนรอบข้าง พี่ป้าน้าอาพ่อแม่เนี่ยไปให้ความสนใจคนอื่นมากกว่าเราได้ อาจจะมีการเกิดความน้อยใจได้นะคะ หรือมองไปมากกว่านั้นคือ บางคนเนี่ยถึงขั้นดูถูกดูแคลน ถึงขั้น ถูกเหยียดหยามได้ในช่วงนี้ 30 วันนี้นะคะ ก็ ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะสำหรับบทสรุปเนาะก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังทางด้านการเงินเป็นอย่างมากนะคะ ให้ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะแล้วก็ มีสติในการใช้จ่ายเนาะทางด้านการงานก็อาจจะเหนื่อยคนเดียวสักนิดนึงนะคะ ก็ให้ระวังเนาะก็อย่างไงก็ตามนะคะ มันเป็นแค่ช่วง 30 วันนี้เนาะ หลังจาก30 วันนี้ไปแล้วนะคะ ชีวิตของ ท่านที่เปิดไพ่ใบที่3นะคะ ก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดไม่ชอบในคำทำนายนี้นะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่า ฟังเฉยๆไม่ขอรับข้าพเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ เข้ามาฟังกองนี้เฉยๆไม่ขอรับคำทำนายจากไพ่ใบนี้ทั้งสิ้นก็ได้นะคะจะได้สบายใจกันทั้งคู่เนาะก็ยังไงก็ตามนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ คุณได้ Ace of Wands นะคะ หรือว่า หนึ่งไม้เท้านะคะ ไม้เท้าที่มาจากสวรรค์เนาะ ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าชีวิตของคุณหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ไปจนถึง 30 วันเลยเนาะ คุณจะมีจุดเริ่มต้น ในเรื่องการงานนะคะ การเรียนรู้ การเรียนนะคะ ไปในทิศทางที่ดีมาก หรือรวมไปถึงการงานการเงินความรักด้วยเช่นกันนะคะ ไปในทิศทางที่ดีเลยนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะคะ ทางด้านความรักเนี่ยบอกได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณมีความรักอยู่หรือว่าเริ่มต้นที่จะมีความรักนะคะ คนรักของคุณ เขาจะให้ความจริงจัง กับความรักครั้งนี้ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ความรักของคุณเนี่ย จะเป็นไปอย่างราบรื่นสวยงามแน่นอนนะคะ ทางด้านการงานก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ จะได้มีการเริ่มต้นการลงมือนะคะ การทำงานอย่างตั้งใจนะคะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณทำงานหรือเรียนหรือว่ากำลังจะเรียนต่อศึกษาอะไรก็ตามนะตอนนี้ คุณจะประสบพบกับความสำเร็จ ไปได้อย่างง่ายดายและสวยงามนะคะ เหมือนกับว่ามันสร้างมาเพื่อคุณโดยตรงเอาอย่างนี้ดีกว่า การเรียนก็จะมีความเข้าใจง่ายขึ้น ถ้าเป็นเด็กนักเรียนนะคะ เข้าใจในบทเรียนนี้ง่ายขึ้น หรือว่าเลือกโรงเรียนสาขาที่มันตรงกับตัวเองมากที่สุด ตัวเองเรียนแล้วเรียนได้อะไรแบบนี้นะคะ ประสบความสำเร็จ พบความเจริญก้าวหน้านะคะ ทางด้านสังคมเนี่ยบอกได้เลยนะคะ ว่าจะได้รับความช่วยเหลือ การยื่นมือช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ แล้วคุณก็จะมีจุดยืน จุดเด่นที่ดีมากนะตอนนี้ ทุกคนจะสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีมากเลยนะคะ ทางด้านการเงินเนี่ย ถ้าบอกว่าการเงินอันเนี้ยจะได้จากอะไร บอกได้เลยว่าจะได้รับเงินจากผลตอบแทนจากการทำงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะตอนเนี้ย บอกได้เลยว่าเงินถ้าคุณหวังเงิน คุณไม่ต้องหวังจากโชคลาภ ให้ไปหวังกับการงานนะคะ กับสิ่งที่คุณสร้างมันขึ้นมาคุณจะได้แน่นอนนะคะ ต้องเอาง่ายๆคือลงแรงไปเท่าไหร่จะได้กลับมาเท่านั้น ถ้าถามถึงด้านการงาน คุณจะมีงานเข้ามาอย่างล้นหลาม ถ้าเป็นแม่ค้าค้าขายบอกได้เลยว่าจะค้าขายแบบ ขายดีมีลูกค้ามาติดต่อตลอด มีงานให้ทำตลอด แต่ถ้าเป็นด้านการงานจะบอกว่าช่วงนี้งานหนักไปนะ แต่ว่าคุณโอเค คุณสะสางได้ คุณมีความสำเร็จด้านการงานแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ จะบอกว่าช่วงชีวิตช่วงนี้ของคุณบทสรุปง่ายๆเลย ประสบพบกับความสำเร็จความราบรื่น ความจริงจังในทุกๆด้านแน่นอนนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะ แล้วก็อาชีพที่คุณควรทำในช่วง 30 วัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ทำได้ทุกอาชีพ เหมาะสมกับคุณทุกอาชีพ เพราะว่าคุณให้ความจริงจังกับมันในทุกอาชีพ คุณให้ใจกับมันในทุกอาชีพใน 30 วันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งเลยนะคะ อย่างไรก็ตามเนาะ ขอให้มันอยู่ติดตัวคุณไปมากกว่า 30 วันก็แล้วกันนะคะ ผลคำทำนายนี้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 6 นะคะ คุณเปิดได้ไพ่ Three of Swords นะคะ หรือว่า 3 ดาบนั่นเองเนาะ เปิดดูแล้วมันจะรู้สึกแบบ มันดูรู้สึกแบบเจ็บปวดนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะเป็นไปได้แค่ 30 วันนะ อย่าไปคิดมาก 30 วันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะอกหักได้นะคะ หรือว่าเจอรักสามเศร้า มีความรู้สึกเจ็บปวดหัวใจได้ ตรอมใจได้นะคะ เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะเกิด 70% เลยทีเดียวนะคะ ทางด้านการงานเนาะ ถ้ามองไปด้านการงานจะบอกว่าชีวิตของคุณในช่วงนี้การงานของคุณอาจจะมีปัญหา ไม่ได้ดั่งใจตามที่ตัวเองคิดไว้ก็ตามนะคะ หรือเป็นไปได้ว่า ขัดแย้งกับคนส่วนใหญ่ ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันกับในสำนักงานในองค์กรในที่ทำงานได้นะคะทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอึดอัดรู้สึกปวดใจกับงานที่ทำอยู่นะคะ รู้สึกไม่กระปี้กระเป๋า ไม่อยากทำงานหรือไม่อยากแบบ ไม่มีชีวิตชีวาไม่มีไฟในการทำงานนะคะ ในช่วง 30 วันนี้เนาะ ในเรื่องสังคมเนี่ยบอกได้เลยว่า คนสนิทเนี่ยอาจจะแทงข้างหลังคุณได้นะคะ อาจจะมอยคุณได้ อาจจะเมาส์คุณได้ในช่วงนี้ ก็ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะ พอเราเล็งไปถึงด้านการเงินเนี่ยก็จะต้องบอกว่า การเงินมีการรั่วไหลนะคะ หามาเท่าไหร่มันอาจจะใช้ไม่พอกับที่หามา หรือเป็นไปได้ว่าจะมีคนเข้ามาเบียดเบียนเงิน โดยที่เรารู้สึกไม่เต็มใจไม่อยากให้สักเท่าไหร่แต่ก็ต้องให้อะไรแบบนี้นะคะ สุดท้ายเราจะต้องเสียให้อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นไปได้นะ คุณไปถือเคล็ดคุณไปแก้เคล็ดได้นะ ก็คือ ไปบริจาคทรัพย์ได้นะคะ หรือว่าแก้เคล็ดถ้าเป็นเรื่องงานก็แก้เคล็ดโดยการแบบ นิ่งๆไว้ช่วงนี้นะคะ อย่าไปออกความคิดเห็นมากสักเท่าไหร่ ด้านความรักก็ถ้าเกิดว่าคนรักเนี่ยมันมีแนวโน้มในทิศทางที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะก็ให้ รู้หนีทีไล่อะค่ะเขาเรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับการแก้ปัญหา จับได้ว่าเขามีกิ๊กหรือว่าจับได้ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้คนรักห่างเหินหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้เอาน้ำเย็นเข้ารูปให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นไพ่สามดาบเนาะมันถ้าเกิดว่าเราเข้าหาเลยมันจะเจอเรื่องแรงขึ้นไปใหญ่นะคะ ก็บทสรุปในสำหรับไพ่กองนี้นะคะ ก็จะบอกได้ว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวัง คนรอบข้างให้มากที่สุดนะคะ เขาอาจจะสวมเขาหรือนำความเดือดร้อนมาให้เราก็ได้นะคะ ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่โอเคในคำทำนายนี้สักเท่าไหร่เนาะ ก็ แก้เคล็ดโดยการตั้งจิตอธิษฐานก็ได้นะคะ พูดไปเลยว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้นะคะ ฟังคลิปนี้แล้วฟัง ได้เปิดได้ไพ่กองนี้แล้วนะคะ แต่ข้าพเจ้าไม่รับคำทำนายอันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ขอทิ้งไว้ตรงนี้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการ ไม่เก็บเอาไปใส่ใจด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่คิดไม่คิดไม่เครียดสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ตามเนาะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP แรกนะคะ pick a card ของเรานะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะในการดู pick a card แบบนี้นะคะ เดี๋ยวทางเราเนี่ยก็จะทำมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ ตัวแอดมินเองเนี่ยก็กำลังที่จะเตรียม เรื่องอุปกรณ์ในการถ่ายทำอยู่ เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดไพ่นะคะแบบ สดๆกันไปเลยเนาะจะได้มีการเลือกกันแบบจุใจมากกว่านี้นะคะยังไงก็ตามเนาะอย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ช่อง Tree of Cup ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ